โหชีวิตนี้ไม่เคยถามคำถามนี้เลย คิดว่าการเป็นหนี้เป็นเรื่องปกติ การจะกู้เงินซื้ออะไรเป็นเรื่องปกติ นะ เราเริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติ ฉันอยากที่จะซื้ออะไรโดยที่ไม่เป็นหนี้ ฉันอยากจะมีชีวิตที่ไม่เป็นหนี้ ฉันอยากจะมีชีวิตที่ ตื่นเช้าไม่ต้องเร่งรีบไปทำงาน
เรื่อง
นี่คือความสิ่งที่คุณมองว่าใช่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่ในอนาคต แต่หาสิ่งที่ใช่ในวันนี้ให้ได้ครับครับ แต่วันนี้สาเหตุที่เราไม่มีความสม่ำเสมอ อ่า เพราะเราไม่รู้ว่าจะทำอะไร และสาเหตุที่เราไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะเราไปทำอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญน่ะ พอจะทำเรื่องสำคัญเนี่ย ก็ไม่รู้ไงว่าจะทำอะไร อย่างเช่นเรื่องอะไรที่จะทำให้ฉันมีเงินหนึ่งล้าน อ่ะ ตอนนั้นผมถามคำถามนี้นะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย หลาย โห ชีวิตนี้ไม่เคยถามคำถามนี้เลย คิดว่าการเป็นหนี้เป็นเรื่องปกติ การจะกู้เงินซื้ออะไรเป็นเรื่องปกติ นะ เราเริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติ ฉันอยากที่จะซื้ออะไรโดยที่ไม่เป็นหนี้ ฉันอยากจะมีชีวิตที่ไม่เป็นหนี้ ฉันอยากจะมีชีวิตที่ ตื่นเช้าไม่ต้องเร่งรีบไปทำงาน นี่คือความคิดที่อยู่ในหัวผมตลอด ผมเกลียดการตื่นเช้า แล้วต้องเร่งรีบไปทำงาน ผมรักงานของผมนะ อ่ะ ผมรักงานของผมนะ แต่ผมเกลียดการที่ ต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอ่ะ ต้องลุกขึ้น ไปทำงานให้คนอื่น ผมเลยเริ่มตั้งคำถามครับ ว่าผมจะทำอะไร มันเลยรู้สึกว่าการลงมือทำของผมทุกวันเนี้ยนะ ที่ทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่ลงมือทำละ เราเลื่อนลอยครับ เราเลื่อนลอยครับ แล้วเมื่อเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ทำเลยนี่หว่า เอาแล้วไง ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แสดงว่าเราอยู่ในช่วงยากลำบากครับ และเรามองว่าเป็นช่วงปกติ เพราะฉะนั้นมองช่วงนี้ครับ ช่วงที่คุณกำลังลำบาก ต้องการความช่วยเหลือ มองเป็นโอกาสครับ และโอกาสนี้ไม่ใช่ให้คุณ ไปถามหาความช่วยเหลือจากใคร กู้หนี้ยืมสินจากใคร ปิดวาจาเงียบครับ และคุณจะเจอกุญแจสำคัญครับ นั่นคือตัวคุณ จะรู้ว่าคุณต้องทำอะไร คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไรต่อเมื่อคุณไม่เหลือใครแล้ว ถ้าคุณยังเหลือคนที่พอจะกู้หนี้ยืมสินได้ เหลือเพื่อนที่จะพอจะยืมเงินสักห้าร้อย หนึ่งพันได้ มันยังไม่จนตรอกจริงครับ มันยังไม่ลำบากจริง เพราะถ้าลำบากจริงๆคุณจะต้องทำครับ และเมื่อลงมือทำอะไรสักอย่าง ด้วยความยากลำบากจริงๆ ด้วยตัวเองจริงๆ ไม่มีที่พึ่ง คุณถึงจะเรียกว่าคุณต้องใช้ความสม่ำเสมอครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งมันจะเกิดไม่ได้เลย ไอ้ความสม่ำเสมอของคุณทุกคนน่ะ ทุกคนรู้ว่าการประสบความสำเร็จต้องทำอย่างสม่ำเสมอ แต่ผมถามก่อนครับ ยกตัวอย่างถ้าผมขายหมูปิ้งอย่างสม่ำเสมอ แล้วผมเห็นแล้วว่ามัน มันไม่สามารถปลดหนี้ให้ผมได้ มันไม่สามารถให้ผมมีเงินเจ็ดหลักได้อย่างด้วยเวลาอันรวดเร็ว ผมจะทำต่อหรือไม่ครับ ผมไม่ทำ ผมเริ่มมองเห็นอนาคต ว่าต่อให้ผมเป็นคนที่มีวินัยสม่ำเสมอ มันไม่ได้ช่วยครับ ให้ผมไปถึงเป้าหมาย <coughs> มันกลับน่ากลัวครับ ที่จะทำให้ผมทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม และประทานโทษครับ สาเหตุที่กล้าพูดคำนี้เพราะผมเนี่ย หาวิธีหมดครับ ยืนขายหมูปิ้งก็เคยแล้วครับ เคยทุกอย่างแล้วนะ เลยกล้าพูด อะไรที่มันไม่พาคุณไปถึงที่นั่น อย่าได้ทำความสม่ำเสมอนั้นนะ อะไรที่มองเห็นแล้วมันไม่ทำให้ฉันรวยขึ้น มันไม่ทำให้ฉันปลดหนี้ได้หรอก อย่าได้ใช้ความสม่ำเสมอกับมัน อย่าได้มีวินัยกับมันเป็นอันขาด ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย ดูก่อนครับว่าความสม่ำเสมอของคุณเนี่ยนะ มันถูกที่หรือเปล่า และหลังจากถ้ามองว่ามัน มันไม่ถูกที่นะ ก่อนที่จะสม่ำเสมอได้ต้องลงมือทำ ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยมันต้องเจอก่อนว่าทำอะไร คราวนี้เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในวิกฤตหรือยัง เราชิลๆมากไปเปล่า ชีวิตนี้เราชิลๆหรือเปล่า เรารอแค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือเปล่า เรารอแค่วันหยุดนักขัตฤกษ์ เรายังตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์ เรายังตื่นเต้นกับทุกวัน แต่ผมไม่ได้บอกไม่ให้ตื่นเต้นนะ แต่หมายถึงว่าคุณไม่ได้มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าจริงๆ คุณสามารถตื่นเต้นกับช่วงเวลาได้ ตื่นเต้นกับหนังดีๆ เพลงดีๆ พระอาทิตย์ตกได้ครับ ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และมีความสม่ำเสมอในตัวเองครับ แต่ถ้าคุณตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ คุณคือหนึ่งคนที่เลื่อนลอยครับ นะ เราจึงต้องเอาตัวเราเองก่อน เพราะฉะนั้นครับ ทำให้ตัวเองอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากครับ ด้วยการเช็คครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันนำพาเราไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่ ถ้าไม่เนี่ยแสดงว่าเราอยู่ในสถานการณ์ช่วงเวลาที่ยากลำบาก และผมไม่ได้พูดให้คุณคิดลบ แต่ผมกำลังพูดบอกว่านี่คือโอกาส โอกาสที่คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไร ไม่ต้องเร่งรีบนะ ว่าฉันต้องรู้คืนนี้ แต่เดี๋ยว ถ้าคุณเห็นว่านี่คือโอกาสเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะมองเห็นเองว่าคุณจะต้องทำอะไร มันจะรู้เอง มันจะอยากทำเอง มันจะเริ่มทำเอง เพราะฉะนั้นคุณสม่ำเสมอผิดที่หรือเปล่า ถ้าผมยังสม่ำเสมอครับ ในการไปขายหมูปิ้ง ผมคงเสียใจแย่ไม่ได้มานั่งตรงนี้ แต่ผมจะสม่ำเสมอกับสิ่งที่ผม รู้ว่าผมต้องทำอะไร ในช่วงเวลานั้นๆนะ ผมก็ up step ครับ เห็นเลยว่าขายหมูปิ้งไม่เจริญขึ้น เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนมาเปิดร้านอาหารมาใหญ่ขึ้น เก็บตังค์ใหม่นู่นนี่นั่น โอ้โห ทำออนไลน์ ทำนั่น ทำนี่ เปลี่ยนครับ ผมไม่ได้บอกว่าการออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย คือผมทำมาสิบปีที่แล้วไม่นะ ไม่ใช่ครับ แต่ผมเปลี่ยนแล้วผมเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณมองว่าใช่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่ในอนาคต แต่หาสิ่งที่ใช่ในวันนี้ให้ได้ครับ ยากมาก แต่คุณต้องรู้นะ ว่าถ้าคุณยากวันนี้ ข้างหน้าสบายแล้ว แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ามันสบายสบายยากยากสบายสบายยากยากข้างหน้าคุณลำบากสบายสบายยากยากอย่างเงี้ยไปตลอด นะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งความสม่ำเสมอครับ หวังว่าคุณคงเข้าใจนะว่าคุณต้องย้อนไปไกลแค่ไหน ผมไม่ได้มาบอกว่าให้คุณมีวินัย ไม่ได้บอกให้คุณทำงานหนัก ไม่ได้บอกให้คุณทำฉลาด ไม่ได้บอกอะไรเลยครับ แต่ความสม่ำเสมอครับ อย่าสม่ำเสมอผิดที่ ย้อนกลับมาถึงการลงมือทำ อย่าลงมือทำผิดที่ ย้อนกลับมาครับ ว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันทำให้เรา เราอยากรวยใช่ไหม สิ่งที่ทำมันทำให้รวยไหม ถ้าไม่ ย้อนครับ ย้อนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคุณจะเจอ และเดือนมีนาเรื่องของ Biohacking ครับ เดือนมีนาจะพูดในเรื่องของ Biohacking เกี่ยวกับการแฮกระบบชีวภาพร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณครับ สอนสี่รอบนะครับ เดือนมีนา ทุกๆวันอาทิตย์ สี่อาทิตย์นั่นแหละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพพลังงานจิตใจจิตวิญญาณและร่างกาย และแน่นอนครับ ระบบร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเป็นระบบรากฐานที่จะสร้าง ชีวิต การเงิน การงาน ความรักและสุขภาพครับ นี่คือเหตุผลนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจครับ เดือนมีนา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้ว รับได้แค่ หนึ่งร้อย คนไม่เกินนี้นะ เพราะนักเรียนเก่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คน นะ อ่า ก็เหลืออีกประมาณ สี่สิบสามสิบ ที่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ดูตัวเลขแน่ชัด เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ครับ นะ จนถึงวันที่ สอง มีนา เพราะเริ่มสอนวันแรก วันอาทิตย์ที่ สอง มีนาครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้า จนถึงบ่ายสาม ส่วนอีก สาม อาทิตย์ที่เหลือครับ จะสอนในช่วงค่ำครับ คือ สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม